ส่วนกองถ่ายสะใภ้เจ้าสัวที่นอกจากมีเบื้องหลังขำกระจายไม่แพ้เบื้องหน้าให้ได้ติดตามกันแล้ว ยังขอเพิ่ม option ความสนุกยิ่งขึ้นจากใจพระนางตุ้ยเบ๊นซ์อีกด้วย เอ้า จัดไปค่ะ
เอาใจแฟนคลับกันสุดๆ ไปเลยค่ะกับละครฮากระจายทุกฉากสะใภ้เจ้าสัว ที่ได้นักร้องตัวพ่อตัวแม่ คู่ดูโอผิวสีของวงการมาจับคู่กันทั้งที ก็เลยมี MV ประกอบละครสุดพิเศษมากำนันแฟนๆ โดยวันนี้พระเอกจอมทะเล้นพี่ตุ้ยเกียรติกมลกับน้องเบนซ์พรชิตาต้องมาถ่ายทำกันกลางทุ่งนาสวยๆที่ปทุมธานีท่ามกลางอากาศร้อนเปรี้ยงแบบองศาเดือดเที่ยงวันแหมถึงงานนี้จะร้อนจะเหนื่อยกันขนาดไหน
มองตามนางเอกไป แล้วเขาบอกให้ยิ้ม เล่นละครเป็นกี่เรื่อง
แถมยังต้องหวั่นเรื่องดำเอ้ย เรื่องกลัวผิวจะคล้ำเสียจนต้องชโลมครีมทั้งตัว แต่ยังฮากันได้สุดๆ แอบปล่อยมุกกันกระจายเลยค่ะ
นี่เป็นวันแรกที่ตุ้ยได้เจอกับพี่เคนธีรเดช
ครับผม นี่ครับพี่เคน
อายไหมเนี่ย อายไหม
ไม่อยากจะบอกถ้าพี่มาทันตอนเขาทาครีมนะครับ ขอโทษใส่ถังอาบเลยดีกว่า
ใช
รับรอ่งครับเบื้องหน้าจะต้องสวยงามโรแมนติกปาจิงโกะแน่นอน
น่ารักน่ารัก เพราะว่าเพลงน่ารักมาก ถึงแดดจะร้อนนะคะ แต่ว่าภาพที่ออกมาก็จะดูแสงสวย
เพื่องานให้กับท่านผู้ชมนะฮะ
แล้วก็ ถูก แล้วเราก็จะดูแบบดูขาวใส
เราทำได้ เราทำได้เหรอ